สวัสดีค่ะ แอดมินเพจร้านไวท์ฟลอริสนะคะ แอดมินIG ไวท์ฟลอริสด้วยนะคะ ที่ทุกคนเห็นเราโพสต์รูปอะไรอย่างนี้แอดมินนะคะ เป็นแอดมินเองค่ะ วันนี้แอดมินเพจร้านก็อยากจะ เชิญชวนลูกค้าของไวท์ฟลอริสทุกคนนะคะ ส่วนใหญ่ทุกคน นำพวงมาลัยไปใช้งานไหว้ต่างๆ หรืออะไรก็ส่วนใหญ่ก็ถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกกันอยู่แล้วด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ก็อยากจะชวนลูกค้านะคะมาว่า นำรูปรีวิวนะคะ มาใช้เป็นส่วนลดกับทางร้านได้นะคะ ก็คือกติกาง่ายๆก็คือ ลูกค้านะคะโพสต์รูปนะคะ แล้วก็แท็กหาที่เพจร้านเรานะคะ ไวท์ฟลอริส ชื่อ ไวท์ฟลอริส ตรงตัวเลยค่ะ ภาษาไทยนะคะ ไวท์ฟลอริส เปิดเป็นสาธารณะนะคะ แล้วก็ บอกบรรยายนิดนึงก็ได้ว่าประทับใจอะไรเกี่ยวกับพวงมาลัยที่ร้านเรานะคะ ถึงเลือกใช้งานที่ร้านเรานะคะ แล้วก็ แคปหน้าจอตรงนั้นมานะคะ แล้วก็ส่งรายละเอียดก็คือว่าลูกค้าได้รีวิวแล้วใช่ไหมคะ ส่งมาในไลน์ให้เราดูก็ได้นะคะ เพื่อรับเป็นส่วนลด 100 บาทค่ะ ในการสั่งพวงมาลัยที่จะใช้งานในครั้งต่อไปค่ะ หรือเลือกรับเป็นส่วนลดในการใช้ในการขนส่งก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าเลือก ก็อยากให้ลูกค้ามาร่วมกิจกรรมตรงนี้กันนะคะ เป็นกิจกรรมส่งท้ายปีนะคะ อย่าลืมส่งรูปแล้วก็กด แท็กหาที่ร้านนะคะ แล้วก็รีวิวมาได้นะคะ รับเป็นส่วนลด 100 บาททันทีเลยค่ะ ลองมาร่วมเล่นกันนะคะ